สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊ดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Sol Coffee สาขาแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ นี่ครับขนาดการวางดวงไฟยังเป็นเอ่อการเรียกว่าแนวทะแยง แต่งเปล่งประกาย อ่า ใช่ไหม ใช่แล้วโลแล้วโลโก้ร้านครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ได้มีสาขาเดียวครับมันมีหลายสาขา แต่อยากรู้ว่ามีสาขาไหนบ้างคุณผู้ชมลอง หาเอาเองนะครับว่าอยู่สาขาไหนบ้างนี่ครับ Sol Coffee อ่ะโอเคก็เลือกไว้หนึ่งเมนูครับเป็น mint milk นะครับ เย็นเดี๋ยวลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง จะออกแนวยาสีฟันเหมือนที่คนเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นไหมนะครับผมอ่ะลองชิมกันเลยดีกว่าครับ อย่าเสียเวลา อื้อหือ เย็นสดชื่นจริง ใช่ ไม่ ไม่ออกแนวยาสีฟัน ผมเคยกินบางเจ้ามิ้นยาสีฟันมากกว่านี้ อันนี้ถือว่าน้อย ไม่ค่อยออกยาสีฟันแล้ว เย็นไปเลยสดชื่น ไม่ไม่ยาไม่ใช่ยาสีฟันแน่นอน ไม่ใช่ลองมาทานได้ Sol Coffee ครับสะกดง่ายๆครับ S O L C O F F E E อ่าแต่ไม่จำเป็นต้องสาขาที่ผมมาก็ได้นะครับ ที่อยู่แถวๆวิทยุ นะไปสาขาแถวๆโทรทัศน์ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ ไปได้ทุกสาขาครับ ลองดูได้เลยนะครับ หรือจะมีเมนูอื่นก็เลือกได้นะ เลือกได้หมดเลย แต่ต้องนี่ครับสะกดอย่างนี้ครับ S O L Coffee นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ